ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีพฤษภประจำวันจันทร์ที่ สิบเจ็ด ไปจนถึงวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามแล้วตอนนี้ท่านสามารถร่วมเป็นผู้มีพระคุณสนับสนุนช่องของอาจารย์เกตุเก้าจะเลี้ยงน้ำชากาแฟก็แล้วแต่สะดวกเลยนะครับ ตามรหัสพร้อมเพย์ข้างล่างนี้นะครับ เอาล่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย ชาวราศีพฤษภดาวเจ้าเรือนการเงินก็คือดาวพระพุธตอนนี้ดาวพระพุธย้ายแล้วนะก็ต้องบอกว่าย้ายไปอยู่ในภพของมรณะ นั่นหมายถึงว่าเรื่องของการเงินการทองนะครับนะค่อนข้างที่จะมีปัญหาหน่อย แต่ผมมองว่าในช่วงของ เอ่อวันจันทร์วันอังคารเนี่ยวันพุธเนี่ยไม่มีปัญหาอะไรเพราะเราเข้านวังปุเอกเราอาจจะหาเงินหาทองได้จากการ ไป take care หรือไปช่วยเหลือหรือไปแก้ไขปัญหาต่างๆให้คนทั่วๆไปนะก็ให้นึกเสมอว่าเอ่อเงินเนี่ยให้ออก ช้าที่สุดนะครับนะแล้วก็ไปเน้นบริการไป take care ในลักษณะต่างๆนะจะทำให้เกิดเงินเกิดทองด้วยอิทธิพลของนวังปุเอกนะก็ดาวเจ้าเรือนการเงินได้ปุเอกเนี่ยยังไงต้องให้คุณแล้วตอนนี้เสวยมหัทธโนฤกษ์ทั้งอาทิตย์เลยฤกษ์เศรษฐีใหญ่นะผมก็มองว่าชาวราศีพฤษภเนี่ยจะได้เงินที่เกิดจากการที่เคยทำอะไรที่มันค้างค้างมาแล้วนะอาจจะเป็นเงินตกเบิกหรืออาจจะเป็นเงินที่เเขานัดจะใช้หนี้อ่าหรือหรือเป็นเงินที่แบบว่าเคยดิวกันแล้วจบกันแล้วนะครับนะแล้วเขาก็นัดจะมาให้ตามอะไรประมาณนี้นะครับมันจะมีประประมาณนี้คือภพเรือนไม่ดีต้องบอกอย่างนี้ภพเรือนไม่ดีแต่ฤกษ์ดีนะครับฤกษ์ดีฤกษ์ให้คุณดวงชะตานะก็คือฤกษ์มหัทธโนแห่งฤกษ์และเข้านวังปู่เอกด้วยนะครับก็จะได้นะส่วนวันพฤหัสวันศุกร์วันเสาร์อาทิตย์เนี่ยก็เข้าฤกษ์มหัทธโนธรรมดาแต่ไม่ได้เข้านวังปู่เอกก็ไม่มีปัญหาอะไรนะก็เป็นปกติผมมองว่าการเงินจะเกิดจากความตามใจตัวเองเท่านั้นเองนะการเงินการทองก็จะหมดไปอยากได้นู่นอยากได้นี่อยากกินนู่นอยากกินนี่เท่านั้นเองนะถ้าเกิดว่าเรามีเงินมากพอก็ตามใจแล้วแต่นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราติดติดขัดขัดก็อดไว้หน่อยก็ได้นะเอาละเดี๋ยวเรามาดูกันในเรื่องของความรักกันนิดหนึ่งนะครับความรักก็ต้องบอกว่านะครับดาวพระอังคารเองท่านเป็นดาวเจ้าเรือนคู่ครองนะตอนนี้วิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของมรณะก็ต้องบอกว่าเออก็อาจจะตึงๆกับคู่ครองนิดนึงนะครับนะอาจจะตึงแล้วแล้วในช่วงของวันจันทร์วันอังคารวันพุธเนี่ยอันเนี้ยยังยังไม่เท่าไหร่นะเข้าฤกษ์ทลิโทแห่งฤกษ์เนี่ยถ้ามีปัญหาอะไรกันทะเลาะกันก็อ้อนหน่อยอะไรหน่อยนะครับเนี่ยช่วงนี้ก็ยังยังโอเคแต่ว่าถ้าเกิดรอถึงวันพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ย อันนี้ต้องบอกว่าถ้าอยู่ห่างๆกันได้ก็ดีนะครับเพราะช่วงนั้นเนี่ยต่อให้คุณอ้อนหรืออะไรยังไงเนี่ยเขาก็ยังตึงๆแหละเหมือนเราไปทำอะไรให้เขาไม่พอใจบางสิ่งบางอย่างนะเพราะตอนนี้เราเข้านวังพิษนาคแล้วนะครับเพราะเขาพิษนาคเนี่ยมันเหมือนกับว่าทำอะไรก็ไม่ถูกใจเขาพอไม่ถูกใจเขาเรายังไป ไปอะไรไปฝืนไปอะไรประมาณนี้หวังที่จะเอาชนะกันเดี๋ยวมันจะพังไปใหญ่อันนี้ก็ไม่ควรนะก็คือพูดง่ายในช่วงตอนเนี้ยเขาเขาอารมณ์ตึงๆอยู่ก็ห่างๆกันหน่อยนะอ่าอาจจะส่งจากที่โทรคุยกันอาจจะส่งแค่สติกเกอร์แสดงความห่วงใยหวังดีไปก่อนเดี๋ยวรอให้เขาอารมณ์เย็นๆเดี๋ยวเราเข้าไปคุยใหม่นะสำหรับดาวเวลาดาวเจ้าเรือนปัตตนิเป็นมรณะและสำหรับคนที่แอบรักแอบชอบคนต้องบอกว่าอย่างนี้อย่าน้อยอกน้อยใจต้องบอกว่าอย่างนี้นะครับนะอย่าคิดถึงเขาห้องเดียวเนี่ยด้วยความเป็นห่วงนะฮะคือคือดาวเจ้าเรือนคู่ครองเนี่ยนะครับตกมรณะมันแปลว่าความคิดถึงก็ได้นะครับนะอันนี้ก็อยากให้ ระมัดระวังไว้หน่อยนะอย่าถ้าเราไปรักคนที่เขา เขาไม่ค่อยดีกับเราเนี่ยเราก็ไม่ควรจะใส่ใจมากเท่าไหร่ในช่วงนี้นะและอยู่ตรงนี้ค่อนข้างจะนานพอสมควรนะครับนะก็เอาใจช่วยเกี่ยวเรื่องของความรักนะนะก็พยายาม มีสตินะครับคบใครอะไรยังไงก็ดูดีๆนะแล้วดาวอังคารเวลาตกมรณะไม่ค่อยจะสู้ดีเท่าไหร่นะครับในวิชาโหราเราจะเรียกว่าพินทุบาทนะก็ถือว่าเป็นจุดที่ค่อนข้างจะอับพอสมควรแล้วถ้าเกิดรักใครแบบหลงไปเลยนะคุณมีเกณฑ์ที่จะถูกเขาหลอกในเรื่องของการเงินนะคือผู้หญิงก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ส่วนใหญ่คือผู้ชายโดนเขาหลอกนะครับอันนี้ต้องระมัดระวังนะป๋าอย่างงู้นป๋าอย่างนี้เงี้ยเราก็เสียเงินเสียทองนะครับตรงนี้เป็นจุดที่ต้องระมัดระวัง นะเอาละนะครับก็ก็ต้องระมัดระวังไว้นิดนึงเดี๋ยวเรามาดูเกี่ยวเรื่องของการงานนิดนึงนะการงานเองก็วิ่งเข้ามานะทับลัคนากุมลัคนาลักษณะประมาณนี้เนี่ยโอเคการงานเนี่ยยังเข้ามาอยู่นะการงานยังดีแต่ว่ามาเสวยท่านเสวยโจโรเลอร์ก็เป็นเรื่องที่ต้องต่อสู้แข่งขันถ้าเกิดเราพัฒนาตัวเองนะเกี่ยวเรื่องของการงานระบบงานสายงานเราก็ไม่ต้องกลัวอะไรเพราะเราจะทันเกมคนทุกคนและราหูนี่เป็นเป็นดาวที่ฉลาดมากนะฮะโหแบบว่าเขาเรียกว่าเป็น เป็นเป็นไหวพริบพลิกแพงอะไรประมาณนี้อยู่เป็นเหนือคนน่ะเขาเรียกเป็นอัจฉริยะเหนือคนน่ะเวลาราหูเนี่ยให้คุณนะนะแต่ข้อเสียเนี่ยคือบางทีทำอะไรตามใจตัวเองไปนิดนึงนะเอาละส่วนในเรื่องของการงานมาทับรักเนี่ยก็คนที่เอ่อทำงานก็มีโอกาสที่จะเอ่อการงานเนี่ยราบรื่นนะครับสำเร็จในลักษณะต่างๆนะแต่แต่ยังไงก็แล้วแต่ก็อย่าประมาทนะเพราะว่าดาวหลายๆดวงตกมรณะอยู่เนี่ยนะครับมันก็อาจจะทำให้เราเองในช่วงสัปดาห์นี้ยังยังเป็นจุดที่ต้องระมัดระวังในเรื่องของความคิดมุมมองทัศนคติอยู่นะระวังเรื่องเอกสารสัญญาคำพูดคำจาในลักษณะต่างๆด้วยนะอันนี้ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ ก็ต้องบอกว่าตอนนี้ดาวอยู่ในจุดอับพอสมควรนะก็อยากจะให้ระมัดระวังไว้นิดนึงนะครับแล้วก็อาจจะมีปัญหาเกี่ยวเรื่องของการงานกระทบกระทั่งอะไรก็ขอให้ใจเย็นๆนะก็จะไม่มีปัญหาอะไรนะครับเอาละยังไงก็เอ่ออยากจะให้หาโอกาสอย่างนี้ละกันนะเอ่อสวดมนต์ไหว้พระหน่อยนะครับสวดมนต์ไหว้พระนิดนึง แล้วก็อาจจะการแก้เคล็ดด้วยการเอ่อบริจาคเลือดนะครับนะแล้วก็อาจจะแก้เคล็ดด้วยการ ปล่อยปลาหน้าเขียงนะในเรื่องของเอ่อเพื่อเพื่อสานสัมพันธ์ในเรื่องของคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่ยาหรือหรือคู่ครองนะอันนี้คือปล่อยปลาหน้าเขียงเนี่ยนะก็เอ่อจะเป็นในเรื่องของความรักนะส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ยก็หาโอกาสนะทำบุญด้วยน้ำ นะเพราะว่าดาวพระพุธเป็นธาตุน้ำหรือหาโอกาสเนี่ยทำให้กับการซ่อมอ่ะซ่อมลักษณะต่างๆเนี่ยนะแล้วแต่เพราะว่ามรณะเนี่ยคือการเงินมรณะเนี่ยคือหมดไปเรื่องของการซ่อมโบสถ์ซ่อมวิหารซ่อมนู่นซ่อมนี่เขาเป็นอะไรยังไงต้องการอะไรเนี่ยเราก็หาโอกาส support นะแล้วก็หาโอกาสลงท้ายด้วยสิบเจ็ดนะเพราะกำลังค่าสิบเจ็ด หนึ่งร้อยสิบเจ็ดบาทหรือไม่ก็สิบเจ็ดบาทนะโอนไป ลักษณะต่างๆก็ลอง search ดูนะก็จะทำให้เรื่องของการเงินเขาในช่วงสัปดาห์นี้เราจะโอเคขึ้นนะเอาละนะครับยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านที่แวะเข้ามาดูแวะเข้ามาชมหากผมผิดพลาดประการใดยังไงต้องกราบขอขมาอภัยด้วยนะครับท่านใดถูกอกถูกใจขอความกรุณากดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติดตามและท่านใดถูกใจมากเป็นพิเศษก็สามารถร่วมเป็นผู้มีพระคุณสนับสนุนช่องของอาจารย์เกตุเก้าจะเลี้ยงน้ำชากาแฟก็แล้วแต่สะดวกเลยตามรหัสพร้อมเพย์ข้างล่างอาจารย์ก็จะมีความยินดีเป็นอย่างมากนะครับเอาละผมเกตุเก้าฮินดูทารอทสวัสดีครับ
ครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทเดี๋ยวนี้ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับอันนี้เขาเรียกว่า ดวงพิชัยสงครามนะครับ นะก็จะเป็นการเสริมเคล็ดต่างๆนะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องของเอ่อสิ่งมงคลก็คือ หลักๆก็คือการบูชาดวงเรานั่นแหละฮะเราก็จะใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดของเรานะแล้วก็ผูกดวงขึ้นมานะแล้วก็เขียนตาม ตำรานะครับก็จะได้มาเป็นดวงพิชัยสงครามแบบนี้นะครับก็สำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะระยะเวลาในการทำก็อยู่ประมาณสามสิบวันที่ดวงดีอยู่แล้วเนี่ยก็เสริมให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับส่วนคนที่ดวงตกก็เป็นการแก้เคล็ด นะทำให้หนักและกลายเป็นเบา
แล้วสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็ผมมีข้อมูลนะครับอยู่ในช่องของผมใน playlist นะฮะก็เข้าไปดูข้อมูลก่อนนะครับนะก่อนที่จะติดต่อเข้ามานะครับขอบพระคุณครับ